ว่าแล้วพี่เราใช้สูตรพี่แบงค์ดีกว่า
เออไอ้แบงค์ล่าสุด
สูตรสูตรสูตรมิสเตอร์จอน่ะ
ตีบวกแปดติดตีบวกแปดซนฮึงมินกันนะฮะ
เดี๋ยวแค่
คลิปวันนี้
สนุกว่ะเออผมเริ่มอยากนั่งขึ้นมาแล้วตอนแรกผมไม่อยากนั่งนะ
ยอด เออ
เนอะ ไปไหนก็ไปไป ตอนแรกก็อยากให้มึงนั่งกับมึงพูดอย่างเงี้ยไม่อยากให้มึงนั่งแล้ว
ช่วงนี้
เอาเอาโรนลโดกับคริสเตียโนโรนัลโดอ่ะตีบวกเลย
จะบ้าแล้วใส่เข้าทีมไปเลยเนี่ย
เป็นวัตถุดิบเป็นวัตถุดิบของโล
เงียบปากไปก็ไปใช้
มีหน้าที่ใช้ก็ใช้ไป
โอเคโอเคโอเคแต่นี่ยังเย็นหัวนมอยู่เลยนะ
ใช่ สะอาดสะอาดสะอาด
อย่างนี้ถ้าใช้ใช้ป่ะตัวนี้ใช้ป่ะ
ใช้ใช้
ใช้ก็ต้องซื้อบวกเจ็ดมาตี
ไอ้กุ๊กก็ใช้
อ๋อโอเคสำคัญกว่าไอ้เจมเจม
ไอ้หมูไปโทรตามไปเจมาที่ไปมันจะขาดใจอยู่แล้วเนี่ย
มันมาแล้วยังไม่ได้ยินเสียงกันเหรอเมกเมกเซน
ไปเซเว่นมาพี่
เรียกมึงตั้งนานไอ้สัตว์
เรียกมึงตั้งนานถ้ามึงมาตั้งแต่แรกกูไม่โดนฉีดหัวนมหรอก
เจนนี่เราเอาสูตรพี่แบงค์เลยนะ
ติดหรือเปล่า
เตส
ติดดิสามปีไม่ได้ออกเลยเนี่ยอภัยก็ไม่มา
อืม
เฮ้ยไม่ใช่ติดคุก
ไม่ติด ไม่ติดครุก
แล้วไม่ใช่คุกธรรมดานะคุกรวย
ไอ้กุ๊กเดี๋ยวมันบอกได้ก็ไม่ติด เออกูก็มีอารมณ์นะ
เอา
เอา
ร้อยสองเอ้ยพรุ่งนี้ได้อยู่นะตัวประมาณสองร้อยเอ็มได้ปะ
ได้ครับ
ถามเจมส์ลิกดิอย่าลืมไปดูหนังกันด้วยอ้ายคนหล่อลวงทอน
ร้อยสอง ของไอ้เจมเหรอ
ไม่ เมธาราธรฝากไปติดตามกันด้วย
แล้วไปไทยกินให้เขาทำไมอะ
เออ
เพื่อนกันเพื่อนกัน
เขานับเราเป็นเพื่อนเปล่า
อ๋อ
ไม่นับนับเอง
ไม่แบนาโดมันถูกจังวะเนี่ยห้าร้อยถ้าเฮียเป็นแบนาโดมันถูกอ่ะ
คุยอะไรกันครับเนี่ย
นี่กำลังประหยัดเงินให้ไง
อ๋อไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
บวกห้าเข้าเข้าไปเข้าไปดูตรงตีบวกเลยก็ได้พี่
เท่าไหร่เก้าหกอ่ะ เอามันทำได้เหรอ
อ่ะไม่รู้เรื่องเหมือนกันนะเราอ่ะ
อ้าว ไม่รู้ไม่รู้เลย
พึ่งถูกคนจริงๆ
เดี๋ยวเอานี่ก่อนร้อยสองร้อยสองแล้วไงต่อ
วัตถุดิบ
แล้ววัตวัตถุดิบอะพี่
วัตถุดิบ
แล้วเราก็เลือกเป็นมะ
ร้อยสองบวกห้า
อ่าหนึ่งชาย
หนึ่ง
แล้วพี่เลือกเลยเนี่ย
อืม
โอ้ยเออง่ายกว่ากูเยอะเลย
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
เพิ่งมีหรือมีนานแล้ว
นานแล้ว
ก็กูไม่รู้เลยนะ
นานมากเลยด้วย
อ่ะแล้วเวลามึงเห็นกูทำมึงไม่ช่วยกูอ่ะ
ผมคิดว่าพี่คุยนักแข่งม้าแล้วมีทิก
อ๋อ
เออผมไม่รู้
เนี่ย
เรียกว่าไม่เฮีย
เราเป็นหัวหน้าคนนะเราอะ
ก็ดูมันนับถือมันเรียกมันมาเมื่อไหร่เมื่อกี้
สี่เจมเข้าไปแล้วกว่าจะมา
ล่างๆเลยพี่
ไม่ใช
ไม่ใช่
่ ร่างในจอ
คิดชิก ได้อยู่
ร้อยสอง
คิดฉิก
อ่ะคิดชิกตัวนึงนะ
มึงอ่านยังไงให้เป็นคิดฉิกได้วะ อยากรู้จริงเลย
ถามพี่แจ็คแฟนฉันดีกว่าบรรยานอ่านยังไง
ใครวะ
The Boy
โอ้โห
เดี๋ยวพรุ่งนี้มันขาดตลาดคนเอาไปตีบวกกัน
ตัวหนาพี่ถึงจะมี
ใช่ต้องมีตัวที่มีแสงอะพี่
เนี่ยเลขตรงเออมันตัวจางนี่คือไม่มี
อ๋อ ไม่บอกอ่ะ
เอาคิดว่ามีทิก
เนี่ยมันเอาตัวรอดแล้วหลังจากนี้
มึง
ไม่ว่ามึงทำอะไรผิดมันจะบอกเงี้ยอ๋อคิดว่าพี่มีทิก
มึงคิดว่ากูมีทิกจริงเหรอเนี่ยจากที่กูกดอยู่เนี่ยครบแล้วมั้งห้าตัว
ครบแล้วพี่
ครบแล้วไงกุ๊ก
ห้ามทิ้งนะจ๊ะ
อืม
อ่ะ
ไม่ใช่ครบกันอย่างนั้นหมายถึงว่าตัวครบแล้ว
อ๋อ
อ้าวกูเหี้ยก็มีนี้อยู่ตัวหนึ่งนี่ปาตอเล่
เออไม่ได้หรอกไปพี่
ไม่ต้องเครียดไม่ต้องเครียดทำใจสบาย
นะสูตรไหนเลยเล่าสูตรให้ฟังนี่
แล้วออกมาออกมาออกมาเลยออกมาเลย
ตีแล้วจะตีแล้วนะจะตีแล้วนะออกออก
เอออ่า
ออกมึงก็บอกออก
หยอกหยอก
มึงบอกใครตะกี้
เกียหลอกหลอกเกมไหมหรอก
สูตรไงมันเป็นสูตร
เดี๋ยวก็ไม่ติดหรอกทีเนี้ย
เข้านี่เข้าเลยเข้าด่วนๆเลย
อืมไม่ใช่เดี๋ยวก็ไม่ติดไม่เคยติดอยู่แล้ว
ฉีดหัวนมอีกรอบมันจะติดอ่ะ
กดเลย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 
เฮ้ย ให้กูร้องได้ยังเนี่ย ฮะ
เชื่อไหมประมาณตัวที่เจ็ดแล้วอะ
เชื่อดูตังค์กูสิ
อ๋อมึงก็ไปลองมา
ใช่
ไอ้เหี้ย
พวกมึงบ้าหรือเปล่าเนี่ยกดเข้ากดออกนี่ให้คอมมันไม่รู้สึกตัวเงี้ยจุ๊ๆเงี้ยเหรอ
มันไม่รู้
เออเงี้ยไม่รู้
ไอ้เจม เอ็ม ซี เวลาจะเปิด top สามสิบต้องคัดป่ะหรือไม่ต้องคัดละ
คัดพี่คัดมันจะมีตัวสองตัวมั้งที่ต้องคัดเข้าไปอ่ะถ้าเจมจำใช่พี่
จริงเลย อ้าวเรียบร้อย แต่ที่เมื่อกี้ได้ทั้งโดได้ทั้งนี่มาแล้วนะ
อ๋อแสดงว่าคุ้มแล้ว
นี่
อ่าคุ้มแล้วคุ้มแล้วคันนี้อีกเรื่องหนึ่งปิดจ็อบนี่อ่ะสักทีนะ
อ่า
บอกแปดนะ
ให้มันคัดตัวให้เลยเนี่ย
โอเคเออคัดให้หน่อยเจมส์
ขออนุญาตครับ
ใกล้
ผมจริงครับ
โอ้ย
ๆยังไม่ได้ถาม
ไม่ได้ใส่วิก เฮ้ย
เสีย
กด
มันต้องงี้เลยเหรอ
เวลามาเอาเข้าไปใหม่ในอีก
เออ มันลวงงี้วะ
ก็คือสูตรเดิม
สูตรเดิมคือ
เอาเน้น stat เนี่ยตัวเก่งๆเข้าไปก่อน
อ๋อ
ชไมเคิลออกปะ
เอาใส่ไปก็ได้พี่เราไม่ได้อยู่แล้ว
เฮ้
ไม่แน่นะ
ย
เราน่าจะได้ได้แบบเป็นพวกโรนัลโดอะไรอย่างเงี้ยโดอ้วน
รอดว่ะ เอาเอาดิเอาดิ
เฮ้ย
รู้จัก ไอ ดี เจน้อยไปนะเจม
เฮ้ย เฮ้ย
บอกแล้ว
เราดูไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่าไปใส่มัน
stat แปดสิบกว่านี่คือดีเลยฮะ โอ้โห
โอ้โหเหี้ย
ได้โอ้โหดีเลยนี่
โชคดีอยู่ในแมส
มันทะลุแมสนะ
อื้อหือ
อืมมึงตดดีกว่าอย่างเงี้ย
มึงกินติ่มซำร้านเดียวกับเจ๊ป่ะเนี่ย
แล้วบุฟเฟ่เดโก้อะเมื่อกี้
บูฟอน
เอาหมดเลยอะ
คุยกับใครครับเนี่ย
บุบุฟฟอนเหรอพี่บุฟฟอนไม่เอา
เออ อ้าวเก้าแสนอย่าไปเอาเลยนะกูกินเนี่ยไคเวิร์ดก็เจ็ดแสนทำไมมันถูกวะ
แต่จำว่าใครเวิร์ดโอเคนะ
กูออกไคเวิร์ดแน่ๆถ้างั้นนะ
อืม
อืมโหต้องคัดกันอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย
เอาใครออกอีกไหมหรือไม่ต้องแล้ว
เอามาร์เก็ตตี้เอาพี่เวลลอนก็ได้ครับ
อ๋อ ละเอียดว่ะละเอียดไปอ่ะ
ละเอียดนะ เออ
เอาเลยกัน
ใส่เลย เฮ้ย
อุ้ย
โอ้โห
อุ้ย
ใครอ่ะ
อิตาลีมาดินี่เหรอ
คันนาคันนาคันนา
เออเออ
อยากจะเปลี่ยนนิ้วจุเหลือเกิน นี่บวกแปดยังห้าพันกว่า มึงให้กูบวกสิบเจ็ดหรือไงฮะไม่ต้องคัดละลุยเลย
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ต้องคัดก่อนนิดนึงขอขอนิดนึง
ดูจากประสบการณ์ตะกี้ไม่มีประโยชน์เลยนะ
นั้น
ถึงไหนเจมหยุดป่ะ
สักแปดสิบก็ได้พี่เจ็ดห้าโอเคเจ็ดสิบก็ได้พี่
ไม่เคยพอดีเลย
โอ้ย ความแน่นอนคืออะไร
เอาประตูออกอีกไหม
เดี๋ยวเราคัดก่อนก็ได้พี่
อืม
ตามนั้นเลยพี่ตามราคาเลย
เอาราคาเหรอ
อ่ะใช่ครับ
แล้วก็กลับไปเหมือนเดิมดิถ้าราคา
เอางั้นเอา stat ก็ได้พี่
อ้าวถูกคนไหมเนี่ย
ขนาดกูมี pro player มันจะไม่ช่วยอะไรกูเลยเนี่ย
ไว้ใจน้องดิ
เอา stat แล้วกันพี่
มันได้ใช้จริงเนี่ย
ใช่ครับ
แข็งมากตาเนี่ย
แข่งกับใครมีใบเดียว
สองใบเราเคย
ต่อไปเจ๊
ได้
นับถูกไหมเนี่ย
ทำอะไรไม่ถูกเลยตากูเบลอหมดแล้วเนี่ย
ถ่ายรายการเจ๊เหมือนไลฟ์สดอะบางที
แล้วแล้วแต่ลม
คนตัดบทที่หมายของเจ๊ พูดยาวๆ
เสร็จแล้วเราก็ไปเอาพวกโกออกก็ได้พี่สักห้าตัวก่อนพี่เอา stat น้อยๆออกไปเลยพี่
บัตแลน
อ่า
ลูกี้แล้วไงต่อ
เนี่ยแล้วเรามาดูว่าตรงไหนละปริสิต
ร้อยเป็นลิสิตื
อ ม
เป่าไว้เป่า
เบาเก่งพี่
เลื่อมสายเลื่อมสาย
ยอดไม่ใช่
ท่านท่านท่านเป่า
อะ อ๋อ
อืม
คนละใบอะ
ไปแรกใคร
ให้ก่อนห้าต่อหนึ่งนะ
ห้าต่อหนึ่ง
อ่าห้าต่อหนึ่งนะ
ได้ทั้งนั้นอะ
ลงโทษแรงนะรอบนี้จริงจังนะพูดเลย
เชยกูขอเสื้อใส่กางเกงก่อน
ใช่
อันนี้ของเจ๊ เออนี่ของเจ๊นี่ของเจ๊
ก็ไปแลกให้เกียรติไง
เฮ้ย กระบะขาว
ปีเก้วะเอ้า
กระบะขาว
คาราบาว
สักห้าพันแล้วกันเอ้ยโอเค
เออ
อุ้ย สวยสวยสวย
เฮ้ย
สวยยังไงวะสามพันเก้าเนี่ยนะบวกแปด
ก็นี่ไงนี่น่าจะชนะแล้วไง
โอ้
เออ
ไปเจมส์กดเลย
โห
สบาย
สบายสบายชิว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 
มาพร้อมเลยพร้อมเลยพร้อมเลย
หุยประตู
เฮ้ยอะไร
เฮ้ยแพงนะประตูอะ
เอเดสัน
เอเดสัน
ไม่มีทางแพงหรอก
แพง
เฮ้ย นั่นนั่นนั่น
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตรงนี้กูกูตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกันเฮ้ย
ตรงนี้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 
อ่า
โอ
เดี๋ยวเดี๋ยว้อ่ะ
ยเดี๋ยวกัน
นั่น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 
ไอ้กุ๊ก ไอ้กุ๊ก
เฮ้ยเป็นเซ็นเซอร์หุ่นนมอะ
นั่นใส่นั่นใส่
เอาละเอาเอาไหม
ไอ้กุ๊กดึงมาดึงมา
เอ้ยโอ้โห
เฮ้ยต้องดูเป็นหนี้มันต้องใช้ รายการ เป็นหนี้ต้องใช้ เอาปิดรายการได้เลยสบายใจแล้ว
โอ้ย มึงเป็นนักเลงยังไงเนี่ย สองหมื่นบาทแล้วกูต้องมาโดนเปลือยกายอย่างนี้ด้วย คราวหน้ากูมาอีก
โอ้ยแต่ว่าเจได้ตัว top ๆทั้งนั้นเลยนะ
ใช่ท็อปล่างอะ ตีบวยทีป่ะ
ชอบก็ไม่บอก
อันแน่อันแน่
โอ้ยเหนื่อยว่ะ
คลิปนี้ไม่กี่วันวะเนี่ยจบ
บอกแล้วเหมือนไลฟ์สด
ขอที่ขอที่
ค้างคานะ
เออไม่ต้องสูบไม่ต้องอะไรทั้งนั้นอ่ะ
เฮ้ย
มึงเชื่อกูเหอะยี่มึงจุจุมึงจุจุกับหน้าจอคอม
ชอบ
ยังยังไม่ได้รับพี่
แล้วอ่ะ
ไม่ดูท้อเลย
อุ้ยเจียวแตกว่ะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อูดมันร้องไงวะเจ๊
เจ๊ร้องเดี๋ยวอ้นกดให้
อืม
ไปแย่งกันเป็นเด็กเลย ร้องเสียงอูดร้องเสียงอูด
ดูเสียงอูด
อีกหน่อยจะต้องมีคนทำกัน
ไปทำกันได้ดีเลย กอกลับไปดูดิเสียงอูดร้อยยังไง
ดูเสียงอูด
ตีบวกแปดด้วยเสียงอูด สุดยอดเลย
speed ต้น
จริง
สุด
เก่งไหมเจมส์ลิกตัวนี้
เก่งครับเก่ง
ๆนี่
เก่งไหมตัวนี้เก่งไหม
เก่ง
เก่ง
อ่ะพวกเราลาไปด้วยเสียงอูดแล้วกันนะครับ
ปัญญาอ่อน
มึงเป็นคนพูดเอง ว่าปัญญาอ่อน